ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
มาครับ
ร้านอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้ถ้าเกิดท่านไปจังหวัดสมุทรสาครนะฮะและอยู่ที่อำเภอเมืองท่านไปเหอะ
ต้องไป
ร้านนี้ชื่อร้านครัวข้าวหอม
ครับ
คือที่ชอบใจมากๆเลยคือแบบมันมีความรู้สึกว่ามัน เป็นอะไรที่น่านั่งอ่ะเอานะถ้าจะไปนั่งได้อ่ะนั่งไม่เสีย ไม่เสียก้นเอาง่ายๆ
ไม่เสียเที่ยวอ่ะ
ไม่เสีย
คืออย่างที่บอกว่าสมุทรสาครสมุทรสงครามแถวนั้นอ่ะที่มีเขามีสมุทรเยอะๆน่ะ คืออาหารเนี่ยอาหารทะเลรับประกันว่ามันสดแน่นอน
ใช่
ใช่
มันแหล่ง
ใช่ใช่แล้วถ้าเกิดเขามีสมุดเยอะๆงั้นไม่ต้องห่วงเลยเขาต้องมีดินสอ
คนละอันคนละนี่ชื่อจังหวัด
คนละอันนะแต่วันนี้เมนูที่มาสอนท่านผู้ชมมันชื่อว่าปลาเก๋าลุยไฟ
โอ้โห
ท่านผู้ชมต้องดูนะคือปลาเก๋าสามรสหรืออะไรอย่างงี้มันก็มีถูกไหมแล้วปลาเก๋าโน่นปลาเก๋านี่ก็เยอะแต่เจ้านี้มาทำเป็นปลาเก๋าลุยไฟผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งกินกันเลยสดๆร้อนๆที่นั่นเลยจริงๆนะมันจะอร่อยขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
ท่านผู้ชมดูวิธีการทำแล้วจะเห็นตาม
ปลาเก๋าลุยไฟ
ใช่
อันนี้ปลาเก๋าหรือหลวงปู่เข็มไม่เรียก
ลุกไปเคยของคุณนะที่ลุยไฟชอบลุยไฟอันนี้ปลาเก๋าลุยไฟขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอำไพเจระวงศ์วิสารจากร้านครัวข้าวหอมครับ
สวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ เล็กยืนตรงนี้เลย
ค่ะ
ยืนทางด้านนี้เล็กขา
ค่ะ
ร้านครัวข้าวหอมอยู่ตรงไหน
อยู่ถนนเทศบาล 8 ค่ะ ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
อ๋อแล้วเล็กก็เป็นคนที่นั่นใช่ไหม
เป็นคนมหาชัยตั้งแต่เกิด
ใช่คือฟังไม่รู้เลยสำเนียงฟังไม่รู้เลยไม่ออกเลย
ไม่มี
ไม่มีเลย
พื้นที่
คุณเล็กเป็นคนมหาชัยเหรอฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มาหาใครครับ
ก็มหาชัยบอกไปแล้วไงเรา
ชัยอยู่
มหาชัย
เขาไม่ได้มาหาใครเขามากับใครครับผม
อ๋อ เขามากับผัวเขาครับง่ายนะง่ายนะไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ
ร้านครัวข้าวหอมเนี่ยเมื่อกี้บอก
ค่ะ
มันอยู่ตรงไหนที่เราจะไปหาได้ง่าย
ค่ะ วิ่งเส้นพระราม2ค่ะ ฝั่งเหมือนเราจะไปเพชรบุรีอะค่ะค่ะ วิ่งขาออกถูกต้องค่ะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ เจอปอโตชิโน่นะคะ ค่ะ แล้วก็ โฮมโปรโลตัสศูนย์ฮอนด้าพอศูนย์ฮอนด้าปุ๊บเลี้ยวซ้ายค่ะ ค่ะ ตรงเข้ามาเจอแยกค่ะเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง200 เมตรร้านอยู่ขวามือค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
ๆเธอบอกชัดเจนมาก เพราะถ้าแถวนั้นคนไม่รู้จักโปรโตเชโน่แทบจะเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แถวนั้นเขาดังจริงๆเขาดังจริงแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จนกระทั่งมาเจอ
ครัวข้าวหอมค่ะ
นี่ต้องเลี้ยวซ้ายหน่อย
เลี้ยวซ้าย
นิดเดียว
แล้วก็ซ้าย
เข้าไปแล้วก็เจอแยกเลี้ยว
ซ้ายค่ะ
เข้าไป200 เมตรอยู่ขวามือ
ใช่
ค่ะ
โอ้นี่เคยไปมาแล้วสิท่า
ไม่
ฟังเขา
อ๋อฟังรู้เรื่องเลยโอ้
ชัดเจน
ฟังคุณนี่เก่งมาก
เขาบอกชัดเจนครับ
เฮ้ยจริงๆนะคุณเก่งมากเพราะสมัยก่อนผมเคยคิดตลอดเวลาว่าคุณโง่นะ ฉ 2 บวก 8เป็น
2
งั้นผมยืนยันเหมือนเดิม แล้วยังยืน2 บวก 8เป็น 2มันโง่จริงอ๋อ2 บวก 8
9
เห็นไหม โอ้โหเหลือคนเดียวที่ผมจะพึ่งได้เหลือคนเดียวแล้วท่านผู้ชมครับ2 บวก 8เป็นคุณณวัฒน์
6ครับ
โอ้ ชัวร์เวลารายการก็หมดแต่เพียง
เดี๋ยว
ทำไมพวกคุณโง่ขนาดนี้วะ
ครับ2 บวก 8
3ชอบดิชอบ
ถ้าคิดไม่ออกขนาดนี้ไปหาปลากินเถอะ
นี่ชอบอยากจะเล่นด้วยแล้วไม่อยากกลับบ้านแล้วอยากเล่นโอ้ยอยู่นี่หนุกอ่ะ
ลองดูก่อนลองดูก่อนเผื่อ
กำลังเตรียมอยู่ค่ะ
กำลังเตรียมอยู่เขาบอกกำลังเตรียมอยู่
พี่เล็กครับ2 บวก 8เป็น
4ค่ะ
ได้แล้วอยู่กันได้แล้วท่านผู้ชมไปดูกันเลยเขาทำอะไร ในบรรยากาศแบบนี้สิ่งทุกอย่างเศรษฐกิจสังคมอะไรเป็นอย่างนี้ หัวเราะไปเถอะครับ
อย่าไปเครียด
อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดนะครับเดี๋ยวออกรายการพอเขาเทคพอเขาหยุดไม่ใช่เทคพอหยุดปุ๊บก็ร้องไห้ ไปดูครับปลาเก๋าลุยไฟครับนี่คือครัวข้าวหอมครับ
อุ้ยน่ารัก
นี่ร้านก็เห็นนะดูดิน่ารักเห็นนะฮะ นี่นะครับนี่ครับนี่ดูดิ ท่านผู้ชมดูดิมันไม่คุณพระท่านผู้ชมมันคุณพระจริงๆเข้าไปเถอะนี่ดูดิ คุณพระชัดๆมันใหญ่มากแล้วน่านั่งผมบอกแล้วไงไปไม่เสียก้นไง เริ่มต้นจากเอาปลาเก๋ามา
ปลาเก๋าสดนะคะนำมาทำความสะอาดค่ะและแล่เนื้อค่ะ
ครับ
ตั้งน้ำมันค่ะพอน้ำมันร้อนปุ๊บลงไปทอดค่ะ
นี่บั้งแบบเมื่อกี้เลยนะท่านผู้ชมบั้งให้เป็นอย่างนั้นเลยผมชอบมากการบั้งลึกเข้าไปจนถึงกระดูกมันจะแยกออกเลยเวลาทอดมันจะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะพอเหลืองสุกก็ตั้งพักไว้นะคะ ค่ะจากนั้นตั้งน้ำมันใหม่ค่ะเพื่อที่จะทำน้ำราดนะคะน้ำสามรสค่ะใส่กระเทียมสับค่ะ
นี่ดูนะครับดูมืออาชีพเขาทำนะ
หอมแดงค่ะ
หอมแดงสับนะครับ
พริกสับค่ะ
พริกสับนะครับ
พริกสามสีค่ะ
ใส่สามสีลงไปด้วยนะครับเพราะเราทำสามรส
พริกขี้หนูสวนแท้สับค่ะ
ขี้หนูสวนแท้บุสับสับบุบุนะฮะ
ใช่ค่ะ
และดูนะฮะ
เคี่ยวให้เข้ากันค่ะ
นี่ดูดี ค่อยๆอย่าใจร้อน
ใส่น้ำปลาเติมลงไปค่ะ
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ค่ะน้ำส้มสายชู
ขาดไม่ได้เพราะเราทำสามรส
ใช่ค่ะ
นะครับ
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บนะครับใส่ลงไปนะครับนี่
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ตอนนี้มันหอมแล้วนะท่านผู้ชมมันหอม
สับปะรดค่ะ
แต่นี่ทีเด็ดและสับปะรดที่นี่เขาเป็นสับปะรดที่ซอยนะฮะแล้วก็สับละเอียดนะฮะใส่ลงไปเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอา
แป้งมันค่ะเพื่อให้มันหนืดนิดนึง
ต้องหนืดนิดนึงนี่นะครับนี่
เด็ดใบโหระพาตามลงไปค่ะเพิ่มความหอมค่ะ
ใช่ดูดี นะฮะมันเดือดแล้วมันเดือดแล้ว
จากนั้นนะคะ
ราดวอดก้าท่านผู้ชมแล้วจุดไฟ
ค่ะ
ราดวอดก้าที่ตัวปลาแล้วจุดไฟอีกหนึ่งทีได้ความหอมของวอดก้าแล้วจึงเอา
ตัวน้ำซอสสามรสเราราดลงไปที่ปลา
นี่ไล่ราดลงไปที่ปลาแบบนี้
ใช่ค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นปลาเก๋าลุยไฟ มันลุยจริงหรือเปล่าเรา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเล็กแล้วเกิดเรามากินรายการนี้เราจะลุยได้ด้วยเปล่าไฟ
ค่ะ
เดี๋ยวลุยให้อ่ะเดี๋ยวหนูลุยให้เดี๋ยวทำให้
เอา ทำได้ป่ะ ทำได้จริงเหรอ
หนูเชื่อหนูทำได้
จริงเหรอ
2 บวก 8เป็น
4
ได้แน่นอนอย่างนี้เพราะว่าฉลาดไง
ทีนี้เรามาดูไซส์ปลาเก๋าที่เขาใช้กัน
ค่ะ
นี่อันนี้
คุณเล็ก
ทานโทษอันนี้ปลาอะไรนะฮะ
ปลา
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
เก๋า
ปลาเก๋าค่ะ
โอ้มันไม่เก๋าเราก็ถ้าเก๋าไม่มานอนแองแมงอย่างนี้
โอ้ยนี่หนักมากนะเพราะเราต้องใช้สองมือแบบหนักๆเลย
ปลาเคยเก๋า ปลา
ใหญ่
เนื้อ
เคยเก๋า
มากนะ
แน่น
ปลาเคยเก๋าประมาณกิโลได้ไหมครับ
ค่ะ ตัวนี้ประมาณเกือบ3 กิโลค่ะ
เกือบ 3 กิโล
3 กิโล
ไม่แต่
ค่ะ
อ๋อ
ปกติไซส์ปกติอะครับพี่เล็กเวลาเราทำอยู่ที่ร้านนี่ไซส์ที่ลูกค้ากินประมาณตัวละ
ค่ะ ประมาณไม่เกินโลสองใช่
โล 2
ประมาณกิโลไม่กิโลสอง
ค่ะแต่ว่าใช่ค่ะลูกค้าบางคนมาอยากได้ไซส์ใหญ่เราสามารถทำ
เยอะ
ไซส์ใหญ่ได้
by order มาก่อนแล้วก็สามารถแบ่งทำ2เมนูได้เมนูหนึ่งอาจจะเป็นนึ่งซีอิ๊วอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็น3รสอย่างนี้
อ๋อ อ๋อเหรอ อุ้ย
ไป
เป็นตัวลุนไฟใช่
น่ารักน่ารัก
อ๋อ
ค่ะขึ้นชื่อของเราทั้งคู่
บาง ใช่ไหมได้ทั้งสองอย่างแต่ที่ร้านมันมีมากไปกว่านั้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือความที่เขา display สวยมากเลยอยากจะพูดถึงนิดนึงพูดตรงๆเขาอุตส่าห์พามาอันนี้ปูอะไรครับ
เนี่ย จริงๆปูอบวุ้นเส้น
ปูเนื้อค่ะปูทะเลเนื้ออบวุ้นเส้น
ปูทะเลนี่เห็นไหมเขาฉลาดกว่าเห็นไหมถามว่าปูอะไรเขา
ค่ะ
ปู
ก็ตอบปูทะเลเนื้อก่อนแล้วต้องถามว่าทำอะไร
อบวุ้นเส้น
นี่เลยมันต้องค่อยๆไล่ไปเด้
ครับครับ
เอาไปแชร์อ่ะ
เบาๆปากเจอมาแล้วครับผม
บ้าเจอ
ถามทางนี้นี่
อบวุ้นเส้นอ่ะตอนนี้
ค่ะตัวนี้เป็นปูทะเลไข่นึ่งค่ะ
นี่ ไข่นึ่ง
นี่
ใช่ค่ะจะเป็นไข่นี่ไข่แท้นะคะไม่ได้ฉีดนะคะ
โอ
เป็นไข่ของเขาจริงๆเลย
้ อ
ค่ะ
โอ้โห
ืม
และนี่ก็เป็นปลาหมึกใช่ไหมครับผมเอาปลาหมึก
ดูเนี่ยน่ากินมาก ปลาหมึกครับไม่ใช่ปลาหมึกครับ
ตัวนี้เป็นปลาหมึกหอมย่างค่ะไซส์ประมาณ1 กิโลครึ่งค่ะตัวนี้
โอ้โหตัวหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถิ่น
นะ
ใช่ค่ะ
เขาเนอะเขาเลยมีของแบบบึ้มๆ
เขามีหมดไง
ค่ะ
ใช่เขา
เนอะ
ดูดิกุ้งเบิ่ม
มีของ
ค่ะ
เลยอ่ะ
ตัวนี้เป็นกุ้งลายเสือหรือว่าบางท่านก็เรียกกุ้งกุลาค่ะ
ใช่
ไซส์ประมาณ8 ตัวโลค่ะ
เนี่ย กุ้งกุลาร้องไห้แหละเนี่ยกุ้งกุลา
โอ้
อันนั้น
ร้องไห้
ย
ทุ่งอันนั้นทุ่ง
อันนั้นเล็กๆกันแต่จะร้องไห้อันนี้มันเต็ม
คุณถ้ามันโดนขนาดนี้มันร้องแน่
อ๋อ
เอาเข้าใจยังกุ้ง
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
ค่ะ
กุลา
มาหนูขออนุญาต
เข้าใจแล้ว
ค่ะ
ทำไมครับ
สรุปครั
หนูจะทำให้
ได้ค่ะ
นี
พี่เล็กดู
่ดู
ได้ค่ะ
วคุณเล็กนี่เน้นไปทางซีฟู้ดว่ากัน
ใช่
ซีฟู้ดค่ะ
ง่าย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ๆอ่ะเรามาลุ้นกันนะว่าจะลุยไม่ลุยฮะ
ใช่
พี่โก้จริงเหรอ
ต้องดับไฟหน่อย
จริง
อ่ะจุดเลยดิ
จุดเลยแปงตะละแรงแตงแตง
จุดดิไม่จุดไม่ติดโอ้โถเอ้ยเมื่อกี้บอกแล้วตอนลาดให้จุดเลย
นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาลาดแล้วจุดเลยไม่พอแล้วพอ
พอแล้วค่ะเดี๋ยว
นี่ไง
เหอะ พอเหอะ
อาดูก่อนครับนี่ไฟ
ว่าขึ้นแค่นั้นอะขึ้นแค่นั้นอะน่าเกลียดมาก
มันมีแสงนะครับอา
มันไม่เกี่ยวหรอก
โหเผาแค่หนวดนิดเดียวครับผม
เดี๋ยวนะ
ต้องดับไฟ
เดี๋ยวไฟมันไม่ติดอะ
มันทำไม่เป็น
เห็น
มัน
วอดก้ามันก็จะ
อาแต่มันมี
ทำไม่เป็น
อยู่นะ
แสง
ที่บ้านผมตอนที่ผมอยู่ที่ F3 House นะครับ
อ่ะ
เอาละครับ
ราดนี่ดีกว่า
คุณลาดคุณลาดคุณลาดอ่ะให้คุณลาด
นี่
อันนี้ราดนี่เลย
คุณจะลาดไง
ค่ะ
นะ
ได้ค่ะ
ยังไงเขาทำไงทำไง
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ
เชิญฮะ
นี่ดูนี่
นี่ อันนี้ใช้อันนี้ก็ได้ครับ
ช้อนอันนี้
เชิญฮะ
ใช้ได้เลยครับ
จะใช้
อันนี้เป็นเมนูปลาเก๋าลุยไฟของร้านครัวข้าวหอมนะครับที่
นี่ครับ
ใช่ค่ะ
สมุทรสาครนะฮะ นี่ราดมาแล้ว
เนี่ยดูดิ
แต่ถ้าไปที่ร้านไฟก็จะลุก
ไฟจะแรงกว่านี้ <laughs> ใช่ค่ะ
แรงกว่านี้
ไม่
ต้อง drop แสงไฟในห้องด้วยค่ะ
ผมพูด ตรงๆนะไอ้นี่มันน่ากินอยู่แล้ว
ใช่
หนึ่งปลาเก๋ามันสดมากสอง
ไม่ ไม่ต้องจุดไฟกูก็กินฮะ
อุ้ยนี่เวลาคุณลาบไปอย่างนี้นะเล็กลาบไปเรื่อยมันเหมือนปลาเล็กมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ปลาเก๋าเลือดสาด
ไม่แล้วดูหน้าปลาเก๋าสิ
ปลาเก๋ามันแบบ
หน้ากำลังงอนมากเลย
ค่ะ
อุ้ยน่ารัก
โอเคครับได้แล้วครับ
เอา
ค่ะ
เล็กโอ
พอ
ได้ค่ะ
เคครับ
คุณเล็ก
ผมขออนุญาตนะเล็กนะ
ขออนุญาตเอาช้อนกลาง
คุณเล็กไปอยู่ตรงริมนิด
นี่ไงผม
ได้ค่ะ
นึง
ไม่ผม
เดี๋ยวหนูเอา
ผมเอาน้ำ
ตักแล้วผมก็ใช้
มาให้ค่ะ
โอ
ไปของ
เลย
เคใช่ใช่ใช่
คุณเล็ก
ผมไม่ได้เอาผมไม่ได้ตักซ้ำไง
โอเคเหมือนกันเลยฮะ
นี่ โอ้โห อย่าดิอย่าดื้อน้อง
โอ้มีดิ้นหรือมีดิ้นมีดิ้น
นะมีย
อุ้ยเก๋าเหรอ
โอ้ย
อ่ะ
าแถวนี้ครัวคุณต๋อยแถวนี้ชั้นใหญ่นะ
คุณโก้
นี่นะ
โก้ใจเย็นๆคุณใจเย็นๆ
นี่นะได้แล้วนี่
พอนะ
พอแล้วพอแล้ว
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับ
หุยดูข้าวเขาสิคุณผู้ชมขออนุญาตคุณผู้ชมหุยครัวข้าวหอมอะข้าวเขาก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
ข้าวเขาดีมากเลย
นี้
ใช่
โอ้โหผมขอนี้
ไม่แล้วข้าวเขาหอมจริงด้วยนะผมไม่ได้พูดเล่นนะเมื่อกี้ผมกินแล้ว
ตัวนี้เป็นข้าวหอมมะลิเติมวิตามินนะคะได้ประโยชน์ด้วยค่ะ
โอ้ยหอมจริงอะ โอ้งั้นผมขออนุญาตเลยครับผมต้องใช้วิตามินเยอะช่วงนี้
ผมพูดก่อนเลยรสชาติ ไม่มีคำว่าผิดหวัง
ค่ะ
รสชาติดีมาก
สามรสเขาดีอยู่แล้
ขอบคุณ
นะสามรสเขาดีจริงๆ
วดี ดีจุดไม่จุดขอให้มาร้อนๆจบแล้ว
ใช่
ค่ะ
สับปะรดเขานี่มาได้โดดเด่นมาก
อันนี้บอกเลยว่า
เปรี้ยวหวานสับปะรด
รสชาติอ่ะ
สามรส แล้วก็สับรสเขาส่งผลมาก
อร่อยอร่อยน้ำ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 
นี่ไงนะ
น้ำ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 
ค่ะ เติมน้
ดีมากเลย ดีมากเลย
ไหนก็ข้าวหอม
โอ้โห นี่เอาน้ำมาราดข้าวเพื่อเรากินน้ำราดข้าวหอม
ขออนุญาตขอจิ้มกับข้าวหน่อย
โอ้โห
โอ้โหชื่นใจอ่ะ
พี่โก้ต้องลองกับข้าว
ำค่ะ
อร่อย
ข้าวหอมข้าวหอม
ข้าวหอมเขาดีจริงๆข้าวเขาสีดีด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมครับคงเก็บไว้นานจนเหลืองเลย
ข้าวอร่อยมาก
ไม่ใช่ฮะเขาใส่
ครับอ๋อไม่ใช่เหรอครับ
สีวิตามิน
วิตามิน
อ๋อใส่วิตามินครับ
ค่ะสีวิตามินค่ะ
เจอนะคุณเล็กฮะ
ค่ะ
ครับนี่ฮะ
ผมว่า
เดี๋ยวนี้
ขออนุญาตนะ
ค่ะ
เรา
ผมไม่ต้องกลัวครับของเรามีหม้อต้มช้อนนะครับคุณผู้ชมครับ
ไฮยีนมากๆเรา ยิ่งกว่าห้องผ่าตัดอีกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องกลัว เนี่ยของเราช้อนกลาง
คือ เราที่พูดตรงๆอ่ะเราไม่ได้กลัวอะไรเลย
ฮะ
เรากลัวมันนี่แหละเราก็เลยต้องทำขนาดนี้เนี่ยนะฮะเรากลัวเนี่ยกลัวคนเดียวเนี่ยแล้วท่านผู้ชมพูดตลอดเลยบอกคุณโก้คุณโก้ทำไมไปให้คุณไตรภพกินอย่างง้นอย่างนี้
อ่า
ท่านผู้ชมครับผมนั้นไม่ได้อยากกินเลยนะครับ
ครับ
ฮะ
โก้มันบังคับครับ
อ๋อขอโทษครับ โถอ่ะ
ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงฮะ
ร้านเปิด 11 โมงเช้าค่ะปิด 5 ทุ่มค่ะ
ผมว่าเมื่อสักครู่ได้สูตรไอ้เนี่ยเปรี้ยวหวานนะฮะไปเรียบร้อย
ค่ะ
โอ้ดีเลยอ่ะ
แล้ว เผื่อว่าคุณไม่มีแบบเขานะแล้วคุณไม่มีโอกาสได้
ค่ะ ค่ะ
ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ
ไปยังยุ่งอยู่คุณก็ไปทำน้ำแบบนี้แล้วคุณก็ราด
ค่ะ
แต่สูตรน้ำอร่อย
นะดีไฟไปนะฮะอะไรก็ได้
ได้ค่ะ
สูตรน้ำอร่อยคุณผู้ชมสูตรน้ำ
แต่ถ้าไปเนี่ยต้องสั่งแบบนี้
ขอประทานโทษนะมัน
ค่ะ
ต้องสั่ง
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลยแต่ว่าบังเอิญเราคุยเรื่องนี้เสร็จแล้วผมทนไอ้นี่มานานแล้ว
นะฮะ
ผมอยากจะรู้นิดนึงขออนุญาตนิดเดียว
อันนั้นอะไรอ่ะครับ
นี่นิดเดียวผมขอนิดเดียว
กุ้งนึ่งอะไรฮะ
กุ้งนึ่งกระเทียมค่ะ
กุ้งนึ่งกระเทียม สุดติ่งแน่นอน
ไปก็สั่งเถอะ
นะฮะ
มันมีความสุขวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอำไพขอขอบคุณร้านครัวข้าวหอมขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนี่คือความสุขที่ครัวคุณต๋อยมอบให้ท่านได้
ค่ะ
อย่าพลาดนะครับพบกันใหม่วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บักคุยเต๋ครับ
โอ้ my god
ผมไม่เคยนึกว่ามันวุ่นวายยุ่งยากและซับซ้อนขนาดนี้แต่นี่คือสูตรต้นตำรับและผู้ชายคนนี้ยังทำอย่างนี้อยู่ทุกวันที่ร้าน
ซี่โครงแบบร่อนปื๊ดเลย
ร่อน
ร่อนปื๊ดเลย
ถ้าใครไม่ได้กินกระเพาะเนี่ยตาย
มันอยู่ในเนื้อมันหมดเลยนะ
ใช่ผมมีความรู้สึกเลยว่ามันมีมนุษย์ทำอย่างนี้อยู่อ่ะ
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
มา